สวัสดีครับมาชมวิธีการตัดต่อด้วยโปรแกรม CapCut แบบง่ายๆ ทั้ง Android และ iOS สามารถโหลดได้ อย่างฟรีไม่ต้องจ่ายเงินอย่างแรกนะครับเรียนทำใน Android นะครับ โปรแกรมที่ใช้ใช้ CapCut นะครับ กดไปที่ CapCut หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นโปรเจกต์อย่างนี้ ถ้าถ้าเห็นอย่างนี้ปั๊บไม่ต้องกังวลนะครับ เข้าไป เข้าไปที่ตัวโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับพอเข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่เนี่ยมันจะขึ้นให้เราเลือกว่าเราจะเอาวิดีโอหรือเอารูปภาพมา มาทำวิดีโอนะครับ นี้เราจะลองดูว่า ถ้าเราทำวิดีโอที่เป็น งานวิดีโออยู่แล้วนะครับ เราก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ กดเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปนะมันก็จะขึ้นมาเป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอที่อัดมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นการแคปมาจากหน้าจอนะครับ รูปแบบก็คือ สิบหกต่อเก้านะครับ สิบหกต่อเก้า นี่เป็นวิดีโอสำหรับขึ้น YouTube นะอย่างนี้ ในวิดีโอนี้นะครับ เราทำอะไรได้บ้างกดไปหนึ่งครั้ง เราจะเห็น บาร์ข้างล่างนะครับมีตั้งแต่ ภาพซ้อนซ้อนภาพซ้อนก็คือใส่ภาพเข้าไปได้นะครับ สมมติเรากดภาพซ้อนกดไปหนึ่งครั้งนะครับ กดเข้าไปเราก็สามารถเลือกรูปภาพใส่เข้าไป สมมติจะใส่รูปกล้วยเข้าไปอ่ะมีกล้วยใส่กล้วยเข้าไป มันก็จะ ประมวลภาพอ่ะกล้วยภาพกล้วยก็จะขึ้นมานะครับ มันจะเป็นภาพซ้อนในวิดีโอ สมมติผมเล่นไปนะ เห็นไหมครับ มันก็จะเล่นคู่กันไป แล้วมันจะจบ เล่นอยู่ตรงตำแหน่งที่เราเลือกโดยการใช้มือเราเลื่อนนะฮะอ่าโอเคนะเราได้เลยนะทีนี้วิดีโอนี้มันเป็นวิดีโอที่อาจารย์สอนวิธีการเข้า ส่งงานผ่าน Google Classroom นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ดูมันมีวิดีโอนี้ สามจุดห้าเก้า อาจารย์จะตัดวิดีโอให้มันเป็นท่อนๆก่อนนะครับ วิธีการตัดวิดีโอก็คือมาตรงแบ่งฉากนะครับ แล้วกดหนึ่งครั้งมันจะเกิดสองท่อนนะฮะเกิดสองท่อนนี่หมายความว่า มันแบ่งวิดีโอเป็นสองวิดีโอแล้วนะครับมันมีอยู่ หลายฉากนะครับ อาจารย์ก็จะตัดสมมติว่าเสร็จแล้วอันนี้มันมาอีกฉากหนึ่งอาจารย์จะตัด ก็ตัดได้เลยนะครับ ก็จะได้สามท่อน สามท่อน นะ สามท่อนนี้บอก ตัวนี่คือตัววิดีโอนะประมาณสามนาทีกว่า ทีนี้ อ่าเราเสร็จแล้วสมมติว่าวิดีโอเราจบตรงนี้เสร็จตรงนี้ มันจะมีบทส่งท้ายที่มันจะมีลายน้ำของ CapCut เราตัดลายน้ำโดยการกด กดหนึ่งครั้งแล้วลบตรงนี้นะครับ มันก็จะหายไปก็จะเหลือแต่วิดีโอนะครับ ทีนี้ วิดีโอนี้ยังไม่มีการพากย์เสียงเลยจะทำยังไง มันไม่มีพากย์เสียงเราเราแค่มีแต่ภาพมีแต่ตัววิดีโอไม่มีเสียง เราก็เพิ่มเสียงบันทึกเราได้นะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามา เดี๋ยวนะครับ ไล่แถบไปเรื่อยๆนะครับ ไล่แถบไป มันจะเห็นคำว่าระบบเสียงนะครับ ระบบเสียงตรงนี้นะครับ ระบบเสียงเนี่ย ถ้าเราดูทางด้านขวาจะเห็นว่าบันทึก บันทึกก็คือบันทึกเสียงเราเนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมจะสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอผ่านตรงนี้เลยนะครับ ก็จะให้ หรือวิธีการส่งงานโทษทีวิธีการส่งงานวิชานี้ใน Google Classroom โดยการบันทึกเสียงลงไปอาจารย์ก็จะกดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นรูปไมค์มาแล้วแตะค้างเพื่อบันทึกนะครับ ผมกดไปบันทึกแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะ นี่คือวิธีการใส่ภาพเข้าไปนะครับ นี่คือวิดีโอการตัดต่อนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ลองเข้ามาดูนะครับ สมสมมุติว่านักศึกษาทำงานนะครับ แล้วส่งงานผ่านทาง Google Doc นะครับ เราจะทำยังไง ลองกลับไปดูวิดีโอแล้วก็ทำตามตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกจาก Google Doc ไปอยู่ Google Drive Drive กลางนะครับ ตอนนี้กำลังออกไปสมมุติว่านี่คือ Google Drive นะครับกดไปที่ Drive หนึ่งครั้งนะครับ จะสร้างงานนะครับ หลังจากนั้น กดไปที่เก้าปุ่มเก้าจุดนะครับ กดคลิกขวาไปหนึ่งครั้งมันจะขึ้นเมนูนะครับ เราเลือกไป Google Doc นะเข้าไปที่ Google Doc เสร็จปั๊บนะครับ เราก็สร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่ สร้างใหม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็สามารถพิมพ์รายละเอียดเข้าไป สมมติว่าเรามีภาพ เราอยากจะ insert ภาพก็คลิกไปที่ image นะครับ แล้วก็อัปโหลดภาพที่เราได้มานะครับ สมมุติว่าเราได้ภาพมาแล้วนะครับ อาจารย์ขอหาภาพก่อนนะครับ สมมติว่าเราได้ภาพเลือกภาพก่อนนะครับ ตอนนี้เลือกมาหนึ่งภาพ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นมานี่คือภาพ แล้วเราก็สมมติว่าเราจะบรรยายบทที่สองเนี่ยจะให้บรรยายโดยใช้ present con สิบ ประโยคนะครับ แล้วก็บรรยายไป I am speaking on the stage อ่านี่เป็น present con นะครับ ฉันกำลังพูดอยู่บนเวที I am talking about จุดๆๆแล้วแต่นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปจนเสร็จ พิมพ์ไปจนเสร็จนะครับสิบประโยคเราก็พิมพ์ไปจนเสร็จสิบประโยคนะครับ ไฟล์ตรงนี้ก็จะอยู่บันทึกอยู่ใน Google Doc ใน Drive ของเราเองนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ก๊อปลิงก์ข้างบนนะฮะก๊อปนะครับ แต่อย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืมพิมพ์ชื่อ เรื่องนะครับ ตรงมุมซ้ายเห็นไหมฮะพิมพ์ชื่อเป็นบทที่สองเราเป็น unit two exercise unit two หลังจากนั้นเราก็ copy link นะครับ copy link อย่าลืมตรงนี้นะครับ ลิงก์นี้ยังไม่ไม่ได้ถูกแชร์ให้ไปกดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วคลิกนะครับ คลิกลงมาแล้วกดลิงก์สุดท้าย send to anyone นะครับ วิดีโอนี้หรืองานนี้ก็จะส่งไปหาใครก็ได้ที่มีลิงก์นี้นะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็ copy link นะครับ กด done นะครับ ลิงก์นี้ก็จะกลับส่งขึ้นไปพร้อมที่จะแชร์ใน Google Drive Google Classroom นักศึกษาก็แค่แปะลิงก์ตัวนี้ เข้าไปใน Google Classroom แล้วก็แปะลิงก์ครับ แปะลิงก์ตาม section เรานะครับ แปะลิงก์อาจารย์ก็จะได้ลิงก์ Google Doc ของพวกเรา ในส่วนวิดีโอก็จะทำลักษณะเดียวกันนะครับบทที่สองนี้ทำสองอย่างคือส่ง Google Doc แล้วก็ส่งไฟล์วิดีโอแล้วก็ทำให้เสร็จภายใน Drive ของตัวเองก่อน อัปโหลดเข้าไปใน Drive แล้วก็ค่อยส่งลิงก์ขึ้นไป ให้ผู้สอนนะครับ หลักการก็มีอยู่ประมาณนี้ ผู้สอนก็จะให้คะแนนตามนี้นะครับ คิดว่าน่าจะทำได้อยู่เนาะ ยังไงลองทำดูนะครับ อ่า โอเคจบสมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วนะผมทำเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะเกิดไฟล์เสียงขึ้นใช่ไหมครับ ไฟล์เสียงใหม่ขึ้น ถ้าแตะหนึ่งครั้งมันจะมีตัวขาวๆครอบไอ้ตัวขาวๆครอบเนี่ยจะเป็นตัวที่เราสามารถปรับได้นะครับ ระดับเสียงสมมติจะเพิ่มระดับเสียงเราก็กดที่ระดับเสียงแล้วเพิ่มนะครับ เสียงมันก็จะดังขึ้น
นะครับเพิ่มแล้วนะนี่คือวิธีการใส่ภาพเข้าไปนะครับ นี่คือวิดีโอการตัดต่อ
อ่าเห็นไหมครับ จะเกิด มันจะเกิดวิดีโอภาพขึ้นมาแล้วเราก็จะมีทั้งตัววิดีโอนะครับ แล้วก็เสียงที่พากย์เข้ามา แต่บางทีถ้าเราอาจจะเสร็จ ถ้าเราวิดีโอเรามีเสียงอยู่แล้ว เราก็แค่เพิ่มตรงเพิ่มเสียงตรงวิดีโอเลย เพิ่มยังไงก็คือกดกดหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่ระดับเสียงเพิ่มขึ้นมา เอาที่ที่ชอบเลยครับ
นะครับเพิ่มแล้วนะนี่คือวิธีการใส่ภาพเข้าไปนะครับ
เสียงมันเสียงเสียงก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการทีนี้เราตัดวิดีโอเป็นสองท่อน สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนฉากจากการเปลี่ยนจากฉากหนึ่งไปอีกฉากหนึ่งนะครับ เราจะทำให้ดูมีสีสันขึ้น เราใส่ตัวเชื่อมสองซีนเข้าด้วยกันพูดง่าย ซีนที่หนึ่ง ซีนที่สองนะครับ เราจะเชื่อมด้วย transition ก็คือตัวเปลี่ยนนะครับ เอาแบบไหนดี มันก็มีเยอะนะครับใน ในนี้มันจะมีแบบผมสมมติว่าเลือกแบบเอาง่ายๆดึงเข้านะครับมันก็จะดึงไฟล์เข้านะครับ
อ่าสมมุติว่า
ดูนะ ดูนะ
อ่าสมมุติว่าทำงานนะครับ
น่ามันจะดึงเข้าอย่างนี้ นะครับ ถ้าเราพอใจเราก็กดบวกแสดงว่าเปลี่ยนแล้วนะไอตัว transition เนี่ย เราจะใช้ transition อันเดียวกับทั้งหมดเลยก็ได้นะอ่าปรับใช้ได้กับทุกทุกสไลด์เลย มันก็จะพอถึงเปลี่ยนสไลด์มันก็จะฟืบเข้ามาอย่างนี้นะครับ โดยการดูทางซ้ายปรับใช้กับทั้งหมด มันก็จะไปใช้กับทุกวิดีโอเลยนะครับ ปรับปุ๊บกดนะครับ แสดงว่ามันถูกใช้ทั้งหมด เห็นไหมครับ มันจะมีตัวเครื่องหมาย cross ตรงนี้ทุกอันเลยนะครับ นั่นหมายความว่ามันตั้งโปรแกรม cross ทุกอันแล้วนะครับ เราก็จะได้วิดีโอ ซึ่งวิดีโอตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วเราจะ render เราจะอัพขึ้นเป็นวิดีโอ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือความละเอียดนะครับ ถ้าวิดีโอส่งอาจารย์พวกนักศึกษาเพื่อประหยัด memory ก็อาจจะมาแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ความละเอียดนะครับ เขาใช้กับ TikTok นะฮะ ถ้า หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช้กับ YouTube เราแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ทีนี้อัตราเฟรมลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้า ก็ได้ มันดียังไงพวกนี้ ถ้ามันไม่มีไฟล์ไม่มีความเคลื่อนไหวมาก ไม่มีภาพไม่มีความเคลื่อนไหว ต้องการความละเอียดมาก แค่อยากส่งเฉยๆ ส่งงานนะฮะ เรายืนอยู่นิ่งๆ หรือมีความเคลื่อนไหวนิดน้อย นิดหน่อยเนี่ย แบบนี้ก็โอเคนะครับ ไฟล์เราจะได้ไม่ใหญ่ เวลาเรา render ก็จะเสียเวลาไม่มากนะครับ โอเคลองนะ ถ้าต้องการ render ทำเป็นวิดีโอก็กดลูกศรข้างบนนี้ครับ มันก็จะเห็นไหมครับ เส้นขาวๆนี่คือมันกำลังจะ render render ก็คือแปลงให้มันเป็นไฟล์วิดีโอ ไฟล์วิดีโอเนี่ยคือไฟล์ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี โฟร์ นะฮะ ซึ่งสามารถอัปโหลดขึ้น YouTube ก็ได้นะครับ หรืออัปโหลดไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ ในเครื่องหรือนอกเครื่องเลยก็ได้นะครับดูนะครับ นี่กำลังส่งเสร็จแล้วตอนนี้อาจารย์ลองส่งให้นะครับ ทำให้ครบทุกขั้นตอนเลยรอนิดนึงนะครับ พอรอเสร็จปั๊บเนี่ยก็สามารถอัปโหลดได้เลยนะครับ ถ้าเสร็จปั๊บมันก็จะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บปั๊บทีนี้พอตรงนี้ครับนักศึกษาสามารถอัพขึ้นไปใน Google Drive ของพวกเราได้แล้วนะครับ จะอัพไปตรงไหนนะครับ ได้หมดนะเลือกสมมติว่าเราจะเลือกนะ Google Drive ของเราเราก็มาตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับ เขาก็ก็ตั้งชื่อนะครับ ขึ้นไป สมมติว่าตั้งเป็น test video หรือ unit unit two อ่า English ภาษาอังกฤษนะวิชาภาษาอังกฤษ for Communication อ่า Drive ของฉันบันทึกเลยครับ เขาก็จะอัปโหลดขึ้นไป พออัปโหลดขึ้นไปปั๊บนักศึกษาก็เอาลิงก์จาก Google Drive ของเราอะนะครับ ไปแปะส่งให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามันอัปโหลดเสร็จนะครับ ถ้ามันอัปโหลดเสร็จ อันนี้ไฟล์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้าอัปโหลดเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ พอเรากด พอเราเข้าไปดูในไฟล์ใน Google Drive เรานะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นว่าเป็นวิดีโอนะสมมุตินะครับนักศึกษาก็เข้าไปดูดูในไฟล์นะครับ My Drive เนี่ยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับวิดีโอกำลังรออัปโหลดอยู่นะครับ แต่นี้นานนิดนึงอ่าอาจารย์ตอนนี้กำลังรอรับรออัปโหลดนะครับ ถ้าเสร็จปั๊บนักศึกษาก็แตะเนี่ยเห็นไหมครับเขากำลังอัปโหลด ถ้าเสร็จปั๊บนักศึกษาก็เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งแชร์ลิงก์จากตัว Google Drive แบบเดิมเลยนะครับ ส่งให้อาจารย์แบบเดิมเนาะกระบวนการก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่การตัดต่อการแชร์ไฟล์นะครับ ทั้งหมดรวมอยู่ในนี้แหละ ลองไปทำดูนะครับ ไม่ยาก